ตำรวจสอบสวนกลางนะคะได้เข้าทลายคอกม้าคาสแกมหลอกซื้อขายรถยนต์นะคะโดยพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า 30 ล้านบาท ตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB นะคะโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้เปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายหลอกลวงซื้อขายรถออนไลน์พร้อมจับกลุ่มผู้ต้องหา 4 รายตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรสาครในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และความผิดเกี่ยวกับบัญชีม้าโดยสามารถติดตามจับกลุ่มได้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ จากการสอบสวนก็ทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาใช้วิธีโพสต์ขายรถยนต์ปลอมใน Facebook Marketplace โดยนำภาพรถของผู้ขายตัวจริงไปหลอกขายให้กับผู้ซื้อรายใหม่เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือทั้งคู่นะคะจะถูกนัดให้มาพบกันดูรถจริงก่อนที่จะหลอกให้ผู้ซื้อโอนเงินเข้าบัญชีม้าโดยอ้างว่าเป็นบัญชีบริษัทหรือว่าบัญชีส่วนกลางผู้เสียหายโอนเงินแล้วกลุ่มมิจฉาชีพก็จะตัดการติดต่อทันทีโดยมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนได้แก่ผู้จัดหาบัญชีม้าผู้ถือบัญชีม้าและผู้กดเงินสดจากตู้ ATM เพื่อส่งต่อให้กับเครือข่ายโดยระบุว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า 30 ล้านบาทและเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่นะคะอยู่ระหว่างของการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมขณะที่ผู้ต้องหาทั้ง 4 รายก็ถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายโดยทั้งหมดให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
จังหวัดตราดได้รับตัว 28 คนไทยหลังถูกหลอกทำงานสแกมเมอร์นะคะ โดยตำรวจนั้นตรวจสอบพบว่ามี 4 รายที่มีหมายจับถูกส่งดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายเชิดศักดิ์ชุ่มนาเสียว นายอำเภอคลองใหญ่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองคลองใหญ่ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดที่ 182 และตำรวจภูธรอำเภอคลองใหญ่ร่วมรับมอบตัวคนไทยจำนวน 28 รายที่ถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากประเทศกัมพูชา โดยทั้งนี้ได้รับความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญซึ่งได้มีการออกเอกสารเดินทางฉุกเฉินเพื่อให้ทั้งหมดนั้นสามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ โดยเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา โดยผู้เสียหายทั้ง 28 รายนี้นะคะเป็นชาย 20 รายและหญิง 8 ราย อายุอยู่ในช่วงระหว่าง 18-37 ปี แล้วก็มาจากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ โดยในจำนวนนี้พบว่ามีหมายจับ 4 ราย จึงทำการแยกตัวออกมาเพื่อส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย ขณะที่มีชายวัย 21 ปีคนหนึ่งนะคะ เป็นชาวจังหวัดหนองคาย เปิดเผยค่ะว่าตนเองเนี่ยถูกหลอกผ่านประกาศรับสมัครงานออนไลน์ โดยอ้างว่าเป็นงานแอดมินในอำเภออรัญญประเทศ เมื่อเดินทางมาถึงก็กลับถูกยึดโทรศัพท์ ยึดบัตรประชาชน แล้วก็นำตัวไปยังจังหวัดไพรแวง ริมชายแดนกัมพูชาเวียดนาม ถูกบังคับให้ทำงานในตึกสแกมเมอร์ หลอกลงทุนโดยปลอมตัวเป็นบุคคลต่างๆค่ะ โดยผู้เสียหายเนี่ยระบุว่าถูกกำหนดค่าจ้างเดือนละ 800 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็ถูกหักเงินประกัน 400 ดอลลาร์ แล้วก็หากทำยอดไม่ได้ตามเป้า จะถูกทำร้ายร่างกายด้วย โดยต่อมามีการปรับรูปแบบจ่ายเงินตามยอดการหลอกลวงค่ะ แต่ตลอด 6 เดือนหลังเนี่ยไม่สามารถทำยอดได้เลย จนถูกทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะถูกหัวหน้าชาวจีนแจ้งตำรวจทั้งยังเผยนะคะว่าขณะนี้เนี่ยยังมีคนไทยอีกจำนวนหนึ่งค่ะ ที่ยังติดอยู่แล้วก็ถูกบังคับทำงานในตึกสแกมเมอร์ดังกล่าว ซึ่งอยู่ในประเทศกัมพูชาค่ะ
กองกำลังบุรพาและหน่วยงานด้านความมั่นคงอรัญญประเทศนะคะได้ตรวจพบแล้วก็จับกุมหญิงไทย 5 รายค่ะที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายระหว่างปฏิบัติการนะคะลาดตระเวนเชิงรุกในพื้นที่ของบ้านดงงูจังหวัดสระแก้วโดยทั้งหมดค่ะก็รับสารภาพว่าถูกชักชวนไปทำงาน call center ในฝั่งกัมพูชา กองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศชก.อรัญญประเทศร่วมกับชุดควบคุมฐานพลานที่ 12 100 ร932 และสถานีตำรวจภูธรคลองลึกได้จัดกำลังออกลาดตระเวนเชิงรุกเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณบ้านดงงูตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปพบกับกลุ่มบุคคลต้องสงสัยและสามารถจับกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเป็นหญิงสัญชาติไทยจำนวน 5 คนโดยทั้งหมดนะคะไม่มีเอกสารแสดงตนแล้วก็ไม่พบผู้ลักลอบที่เป็นคนนำพาในขณะที่จับกลุ่มด้วยทีนี้จากการสอบถามในเบื้องต้นนะคะผู้ที่ถูกจับกลุ่มก็ให้การว่าได้ติดต่อสมัครงานผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ได้รับการชักชวนให้ไปทำงานเป็นแอดมิน call center ในฝั่งกัมพูชาแต่ว่าต่อมาเมื่อทำงานได้ระยะหนึ่งแล้วทั้งหมดก็มีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยจึงได้ติดต่อชาวไทยให้พากลับโดยใช้ช่องทางธรรมชาติบริเวณชายแดนผู้นำพาชาวไทยที่อยู่ทางฝั่งกัมพูชานะคะก็นำทั้ง 5 คนเนี่ยแหละค่ะเดินเท้าผ่านป่าละเมาะแล้วก็ข้ามลวดหนามหีบเพลงเข้าสู่เขตแดนของไทยเพื่อมุ่งหน้าไปขึ้นรถในพื้นที่ตอนใน ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตรวจพบและควบคุมตัวได้ในที่สุด ทีนี้ภายหลังจากการจับกุมนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวผู้ลักลอบเข้าเมืองทั้งหมด ให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองลึกดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมทั้งเร่งสืบสวนขยายผล หากว่ามีขบวนการลักลอบนำพาเกี่ยวข้องในพื้นที่ชายแดนก็จะดำเนินการต่อไป